สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำในเรื่องของการเรียนการสอน วิธีสอนที่ดีคือวิธีที่ครูสอนได้ การหาพื้นที่ของวงกลมเนี่ย การเรียนการสอนอย่างง่ายก็ตั้งแต่ประถมหรือว่านักเรียนม.ต้นนะ พอระดับสูงขึ้นม.ปลายนะสอนการหาพื้นที่วงกลมยังไงนะหรือว่าสูงขึ้นในระดับแคลคูลัสนะ มีการหาพื้นที่วงกลมโดยใช้วิธีอะไรได้บ้าง เพราะในคลิปนี้ก็มาแนะนำในเรื่องของการหาพื้นที่ของวงกลมรูปเดียวกันนี่แหละนะ จะนำไปสอนใครนะเด็กประถมม.ต้นหรือระดับอุดมศึกษา อันวิธีที่ดีคือวิธีที่ครูสอนได้ก็มาดูกัน การหาพื้นที่วงกลมนะ วงกลมรัศมี R นะ ความยาวเส้นรอบรูปนะสองพาย r นะตัดเป็น sector เล็กๆนะ คำว่าเล็กๆนะนะสี่ชิ้นห้าชิ้นนะหรือ สองยกกำลัง สองพันยี่สิบสาม ชิ้นนะ เสร็จแล้วก็มาเรียงสลับวันปาแบบนี้นะเป็นชิ้นๆนะ เพราะความยาวด้านนี้นะก็ครึ่งหนึ่งของ นะเส้นรอบวง ความยาวด้านนี้ก็ครึ่งหนึ่งของ เส้นรอบวงนะ ความสูงก็รัศมีวงกลมนะ มันประมาณค่าได้ด้วยนะสี่เหลี่ยมผืนผ้าซึ่งมีนะความยาวฐาน พาย r ส่วนสูงคือ r เพราะฉะนั้นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ออกมาเป็นพาย r กำลังสอง อันนี้ก็เป็นการเรียนการสอนแบบง่ายนะก็คือแบ่ง n ให้มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะสิบชิ้นยี่สิบชิ้น หนึ่งพัน ชิ้น นะ แบบที่หนึ่งนะประถมม.ต้นก็ใช้วิธีนี้กัน ต่อไปนะนักเรียนม.ปลายหรือนักเรียนม.ต้นนะที่เรียนเกี่ยวกับฟังก์ชันตรีโกณมิตินะ แบ่งเป็นนะสามเหลี่ยมชิ้นเล็กๆหรือจะเรียกว่านะ n เหลี่ยมด้านเท่าแนบในวงกลมก็ได้นะ แบ่งเยอะๆเลยนะสิบกำลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย นะ พันมุมตัวนี้นะสองพายแบ่งเป็น n ส่วนก็สองพายส่วน n รัศมีวงกลม r ตัวนี้ก็ r เนี่ย พื้นที่สามเหลี่ยมนะ โอ เอ บี หนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะ ฐาน โอ เอ สูง h นะ ตรีโกณมิตินะก็บอกว่าไซน์นะด้านตรงข้ามมุมหารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉาก เพราะฉะนั้นความสูงก็คือ r คูณไซน์ของสองพายส่วน n นะ เพราะหลักการหาพื้นที่นะของนักเรียนโตขึ้นนะระดับม.ต้นหรือม.ปลายแล้วก็มองเป็น sector นะ sector O A B ตรงนี้เส้นโค้งนะ เราก็ประมาณค่าด้วยสามเหลี่ยมพื้นที่สามเหลี่ยม โอ เอ บี นะ เมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะเส้นตรงเส้นนี้ กับส่วนโค้ง เอ บี ก็จะไปซ้อนทับกันหรือใกล้เคียงกันมากนะ สามเหลี่ยม โอ เอ บี นะหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะฐานคือ r ความสูงคือ r ไซน์ของสองพายส่วน n แต่มันเป็น n ชิ้นก็เอา n มาคูณนะ เพราะฉะนั้นถ้ามามองว่านะสูตรของ n เหลี่ยมด้านเท่านะ แนบในวงกลมเนี่ยหกเหลี่ยมด้านเท่าแปดเหลี่ยมด้านเท่าเราก็ใช้สูตรนี้นะ n คูณหนึ่งส่วนสอง r กำลังสองไซน์สองพายส่วน n นะ อันนี้ก็เป็นการเรียนในระดับม.ต้นหรือม.ปลายก็ได้นะ นักเรียนม.ปลายนะบางคนนะ เรียนรู้เกี่ยวกับลิมิตนะไซน์เซตาส่วนเซตาเมื่อเซตาเข้าใกล้ศูนย์ เขาก็จัดรูปพีชคณิตต่อว่าจากบรรทัดนี้จัดรูปต่อไปเป็นไซน์สองพายส่วน n หารด้วยสองพายส่วน n นะตัวประกอบที่เหลือก็เป็นพาย r กำลังสอง นะความรู้ของนักเรียนม.ปลายบางคนนะรู้ว่าลิมิตตัวนี้มีค่าเป็นหนึ่ง แต่ถ้าเป็นนะระดับการเรียนแคลคูลัสนะระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยตัวนี้มีค่าเป็นหนึ่งแน่นอนนะลิมิตไซน์เซตาส่วนเซตา แต่เซตาตอนนี้คือสองพายส่วน n นะเพราะเมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะพจน์นี้กลายเป็นหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นพื้นที่วงกลมรัศมี r ตัวเล็กก็เลยมีค่าเป็นพาย r กำลังสอง อันนี้ก็เป็นนะการหาพื้นที่วงกลมรูปเดียวกันนะนักเรียนชั้นประถมอาจจะแบ่งเป็น sector แล้วมาเรียงกันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นักเรียนม.ต้นหรือม.ปลายนะที่รู้สูตรฟังก์ชันตรีโกณตัวนี้นะ หนึ่งส่วนสอง r กำลังสองคูณไซน์ของมุมเนี่ยนะ พอนักเรียนม.ปลายหรือระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยรู้ว่าลิมิตตัวนี้มีค่าเป็น หนึ่งเมื่อ n เข้าใกล้ infinite ก็จะได้พื้นที่วงกลมรูปเดียวกัน นักเรียนระดับม.ปลายนะ สามารถ integrate ได้แล้วก็มามองโครงสร้างว่า integrate นั้นนะเป็นลิมิตของผลบวกปริมาณนะ แต่ถ้านักเรียนม.ต้นเราก็พูดในความหมายของการประมาณค่านะ ศูนย์ หนึ่งนะตอนนี้ใช้เลขหนึ่งเพื่อจะได้คิดเลขง่ายนะและเดี๋ยวเวลาเป็นรัศมี r ใดๆค่อยมาคูณด้วย r กำลังสองทีหลัง แบ่ง ศูนย์ หนึ่ง ออกเป็น n ส่วนนะ ระหว่างจุดนะ i ลบหนึ่งส่วน n กับ i ส่วน n เนี่ย เราจะประมาณค่าพื้นที่นะ ฐานเป็นเส้นตรงความสูงอยู่บนส่วนโค้งนี้นะประมาณค่าด้วยสี่เหลี่ยมผืนผ้านะที่มีฐานเป็นหนึ่งส่วน n ฐานยาวหนึ่งส่วน n ส่วนสูงนะขอใช้ความสูงณตำแหน่งนี้นะ เมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะสองจุดนี้จะเลื่อนเข้าใกล้กันเนี่ยก็เป็นการ ประมาณค่าได้นะ เพราะในช่วงนะ พื้นที่นะชิ้นที่ i นะ area ชิ้นที่ i ก็คือ ฐานคูณสูงใช้ความสูงที่จุดนี้ นะพื้นที่ใต้โค้งนะ มีทั้งหมด n ชิ้นนะก็จับบวกทบกัน เพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยนะถ้า n มีค่าเป็นนะสอง สาม สี่ ห้าสูตรนี้ก็เป็นการประมาณค่านะ พื้นที่ของวงกลมในควอดแรนต์ที่หนึ่ง นะแบ่งเป็นสองส่วนได้พื้นที่ค่าประมาณเท่านี้นะแบ่งเป็นสี่ส่วนพื้นที่นะของวงกลมในควอดแรนต์ที่หนึ่งมีค่าประมาณเท่านี้นะ วงกลมในควอดแรนต์ที่หนึ่งนี่หมายถึงว่าวงกลมรัศมีหนึ่งก่อนนะ ต่อไปเราจะเพิ่มค่า n แล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นนักเรียนระดับม.ต้นนะเราก็พูดได้ว่าค่าประมาณนะเมื่อ n เป็นสิบ n เป็นยี่สิบนะ n เป็นสองเป็นสี่นี้ยังถือว่าห่างจากค่าจริงเยอะนะยังใช้ไม่ได้นะเดี๋ยวเราจะเพิ่มค่า n กัน สูตรพื้นที่ในเทอมของ n นะ n เป็นสอง n เป็นสี่นะ n เป็น หนึ่งพัน นะกับ n เป็น สองพัน นั้นนะ นะ ค่าใกล้เคียงกันแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าประมาณค่าถูกต้องสามตำแหน่งตัวนี้ก็ใช้ได้นะ นักเรียนม.ปลายนะเรียนเกี่ยวกับลิมิตนะ ลิมิตเมื่อ n เข้าใกล้ infinite นะของพจน์นี้ มีค่าเป็นพายส่วนสี่ แต่การหาค่านะเดี๋ยวก็จะแนะนำต่อไปนะหมายถึงว่า พื้นที่ของวงกลม นะรัศมีหนึ่งคิดเฉพาะในควอดแรนต์ที่หนึ่งนั้นนะมีค่าเป็นพายส่วนสี่นะหรือจะเอาทศนิยมสามตำแหน่งก็ ศูนย์จุดเจ็ดแปดห้า นะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นวงกลมรัศมี r เราก็ r กำลังสองมาคูณ นะ เพราะการหาค่านะพื้นที่วงกลมเนี่ย ครั้งแรกเป็นการประมาณค่านะเอาสี่เหลี่ยมผืนผ้า n ชิ้นมาบวกทบกัน ต่อไปมองเป็นลิมิตเมื่อ n เข้าใกล้ infinite นะ ต่อไปเราจะมองเป็นการอินทิเกรตแล้วนะ ในการเรียนการสอนขั้นสูงขึ้นนะ การบวกกันแบบนี้นะพื้นที่นะจับบวกทบกันนั้นนะ นะในระดับวิชาแคลคูลัสเนี่ยเขาเรียกว่า ผลบวกรีมันนะ ลิมิตเมื่อ n เข้าใกล้ infinite นะของผลบวกรีมันนั่นนะนะ จะไปตรงกับการอินทิเกรตนะ อินทิเกรตจากศูนย์ถึงหนึ่งเพราะตอนนี้เราสนใจวงกลมรัศมีหนึ่งนะ อินทิเกรตจากศูนย์ถึงหนึ่งเนี่ย square root หนึ่งลบ x กำลังสอง dx นะการอินทิเกรตเดี๋ยวจะดูในหน้าถัดไปนะ เพราะในคลิปหมายเลขสี่สิบแปดเนี่ยอินทิกรัลจำกัดเขตมีค่าเป็นพื้นที่นะ นักเรียนม.ปลายสนใจก็ไปดูได้นะนักเรียนม.ต้นก็หยุดแค่สูตรนี้นะแล้วก็เปลี่ยนค่า n เป็น นะสิบ ยี่สิบนะ นักเรียนม.ต้นที่เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็นก็เอาสูตรนี้ไปเข้าลูปของการคำนวณได้เลย นะ การหาค่าพื้นที่นะโดยการอินทิเกรตนะตอนนี้วงกลมรัศมี R แล้วนะ พื้นที่ใต้โค้งคิดใน quadrant ที่หนึ่งนะเพราะอินทิเกรตจากศูนย์ถึง r ก็พอ อินทิเกรตจากศูนย์ถึง r square root r กำลังสองลบ x กำลังสอง เปลี่ยนตัวแปรนะ x เท่ากับ r sin theta นะ r กำลังสองลบ r กำลังสอง sin กำลังสองเซตาคือ r cos theta อนุพันธ์ของ r sin theta ก็คือ r cos แล้วก็ d theta cos กำลังสองใช้เอกลักษณ์ตรีโกณนะเปลี่ยนเป็นหนึ่งบวก cos สองเซตาอันนี้เรียนกันในวิชาแคลคูลัสนะ อินทิเกรตออกมาก็เป็น พาย r กำลังสองส่วนสี่แต่อย่าลืมว่าในคิดเฉพาะใน quadrant ที่หนึ่ง มีสี่ชิ้นก็เอาสี่คูณนะ เพราะฉะนั้นพื้นที่วงกลมนะการเรียนการสอนในวิชา แคลคูลัสนะก็เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งในการหาพื้นที่ใต้โค้งนะ ในช่วง ศูนย์ r กับแกน x คำถามนะสำหรับนักเรียนม.ปลายหรือระดับวิชาแคลคูลัสเนี่ย ครูครับทำไมอินทิเกรตเนี่ยสูตรความยาวเส้นรอบรูปวงกลมได้เป็นสูตรพื้นที่ของวงกลม ในการเรียนวิชาแคลคูลัสเนี่ย จะมีเนื้อหาอันหนึ่งก็คือนะการหา พื้นที่นะ ในที่นี้ก็บอกว่าการหาพื้นที่โดยการอินทิเกรตเนี่ยหลักคิดเนี่ยบอกความยาวกับความยาวคูณกันหน่วยเป็นพื้นที่นะหลักคิดตัวนี้นะอธิบายละเอียดในคลิปหมายเลขสี่สิบแปดนะ ทำไมอินทิกรัลจำกัดเขตนะบางครั้งก็เป็นพื้นที่บางครั้งเป็นปริมาตรบางครั้งเป็นงานเป็นมวลก็ได้เป็นความน่าจะเป็นก็ได้นะ ในที่นี้เรามองว่านะ ความยาวคูณความยาวออกมาเป็นพื้นที่นะ ต้องการหาพื้นที่นะภายในวงกลมรัศมี R นะเราก็เจาะจงมองในควอดแรนต์ที่หนึ่งนะ บนช่วงศูนย์ถึง R นะ ที่ระยะ x ใดๆนะที่ระยะ x ใดๆนั่นนะ จะมีความยาวเส้นรอบรูปของวงกลมรัศมี x นะ ที่ระยะ x ใดๆตัวนี้นะจะมีความยาวเส้นรอบรูปของวงกลมรัศมี x ความยาวเส้นรอบรูปของวงกลมรัศมี x ก็คือสอง พาย x เนี่ย เพราะฉะนั้นที่ระยะ x ใดๆนะมีฟังก์ชันของความยาวนะ ความยาว แอล เอ็กซ์ เนี่ยคูณกับ dx อินทิเกรตออกมาแล้วจะเป็นพื้นที่ หลักคิดแบบนี้นะ อธิบายไว้ในคลิปหมายเลข สี่สิบแปด อินทิเกรตสอง พาย x dx ในช่วงศูนย์ถึง r ได้เป็น พาย r กำลังสอง นะอันนี้ก็คือสิ่งที่อธิบายได้ว่าทำไมนะอินทิเกรตฟังก์ชันความยาวเส้นโค้งหรือความยาวเส้นรอบรูปวงกลม จึงออกมาเป็นสูตรพื้นที่ นะ เพราะการหาพื้นที่วงกลมนั้นนะนะในแง่ของการเรียนการสอนก็เลือกใช้ให้เหมาะสมนะเรียนกันตั้งแต่ชั้นประถม นะในระดับมหาวิทยาลัยในวิชาแคลคูลัสก็เรียนกันนะ ถูกนำไปใช้เป็นตัวอย่างเป็นแบบฝึกหัดนะ สุดท้ายนะสูตรที่สำคัญมีสูตรเดียวคือ วงกลมรัศมี R สูตรพื้นที่คือ พาย r กำลังสอง นะเพราะวิธีสอนที่ดีคือวิธีที่ครูสอนได้ก็ ไปเลือกใช้ตามความเหมาะสม สวัสดีครับ